ร้า โอเคทุกคน สวัสดีครับ พบกับช่องกินกับจัน Channel ครับ วันนี้ก็มากินตำหอยแครงทุกคน นี่ทุกคน ตัวไม่ค่อยใหญ่ทุกคน ตัวพอดีกิน โอเคทุกคน มา มาแซ่บนำกันเด้อ ตำหอยแครงทุกคน ก็ตอนไปกินก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยทุกคน เป็นกำลังใจนะทุกคนนะ โอเค ไปทุกคน มา มาเริ่มกินเลย กินกันเลยทุกคน ตำหอยแครงทุกคน น้ำปลาร้า โอเคทุกคน เริ่มไปเลยทุกคน มีผักด้วยทุกคน มีบักแตง แซ่บมากทุกคน ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทุกคน นี่ทุกคน มันต้องกินแบบนี้แหละ มันจะแซ่บ ตำเองก็อร่อยเองนะทุกคน เริ่มเผ็ดแล้วทุกคน เหงื่อแตกอีกแล้ว แสบทุกคน ตัวสุดท้ายทุกคน โอเค ทุกคน หมดแล้วทุกคน ตำหอยแครงทุกคน โอเค ทุกคน ก็คลิปผมก็มีเท่านี้ทุกคน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยทุกคน กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยทุกคน โอเค ทุกคน ก็คลิปผมก็มีเท่านี้ เท่านี้แหละทุกคน หมดแล้วทุกคน แซ่บมากทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆ ทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามมาทุกคน ขอบคุณครับที่รับชมทุกคน บ๊ายบายทุกคน